ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมใครๆก็ต้องมานอนที่เซอร์แมทเพราะว่าคนอยากตื่นเช้ามาแล้วเจอกับยอดเขา Matterhorn สีทองแบบนี้
และถ้าอยากตื่นมาแล้วเจอวิวแบบนี้นะคะ แขแนะนำให้มาพักที่โรงแรม Bristol เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองเซอร์แมทนะคะ นอกจากเราจะเห็นวิวยอดเขา Matterhorn แล้ว เรายังเห็นวิวแม่น้ำตัดกับยอดเขา Matterhorn แบบนี้ด้วย ซึ่งห้องพักที่นี่ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ตอนที่แขจองเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ห้องเดียว ห้องนี้นะคะ ราคาคืนละ แปดพัน บาท ไซส์ สิบหก ตารางเมตรอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นวิวยอดเขา Matterhorn แล้วก็มีระเบียงที่ใหญ่มากๆ และสิ่งที่แขชอบสุดๆเลยก็คือห้องน้ำจ้า คืออ่างน้ำใหญ่มากนอนแช่ตัวได้สบายๆ
นุ่มมากดีมาก กระจกบานใหญ่มากค่ะทุกคนดูดิ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูวิว อันนี้ก็จะมีฮีเตอร์ให้นะคะเผื่อหนาว แล้วก็มีตู้เซฟให้ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย แต่เด็ดสุดก็คือตัวนี้ค่ะทุกคน โรงแรมที่แขกพักอยู่เนี่ยชื่อว่าโรงแรม Bristol ค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมยอดฮิตของคนที่มาเซอร์แมทเพราะว่าเราจะมองเห็นวิวยอดเขา Matterhorn แบบใกล้มากๆ และที่สำคัญคือถ้าใครที่อยู่ห้องริมๆแบบนี้นะคะ เราจะสามารถมองเห็นแม่น้ำกลางหมู่บ้านตรงนี้ได้ด้วย คือมันดีงามมากๆ
และที่นี่ก็จะมีฟรีอาหารเช้าให้กับทุกห้องด้วยนะคะ
และสิ่งที่แขชอบมากที่สุดของโรงแรมนี้นะคะ ก็คืออาหารเช้าค่ะทุกคน โดยเฉพาะ โยเกิร์ตนี่คือ the best คืออร่อยมากๆ ชีส
และอาหารแต่ละอย่างนะคะ คือคุณภาพดีมากๆ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน รสชาติดีมาก บรรยากาศทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
อืม
ถ้าใครมาที่เซอร์แมทแล้วมองหาห้องที่สามารถนอนมองเห็นยอดเขา Matterhorn แบบนี้นะคะ ได้แล้วก็ติดกับวิวแม่น้ำนะคะ โรงแรมนี้คือโรงแรมที่ใช่แต่แขแนะนำว่าให้เราจองล่วงหน้ามานานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะชอบเต็ม แล้วก็ให้จองห้องริมนะคะ
จะเป็นห้อง สองศูนย์สาม สามศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม แบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องจองห้องวิวยอดเขา Matterhorn ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเจอวิว mountain เนี่ยจะไม่เจอยอดเขาเด้อ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องอาหารนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนอกนะคะ เราสามารถมานั่งเล่นชมวิวตรงนี้ได้ และโรงแรมนะคะ ก็จะมีบริการรถแท็กซี่ไปกลับให้เราด้วย
และนี่ก็คือรถที่จะมารับเรานะคะ เราสามารถเรียกรถคันนี้ได้นะคะ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นฟรีค่ะทุกคนไป ซึ่งเราสามารถโทรมาจองหรือว่าอีเมลมาก็ได้นะคะ ก่อน ห้าโมงเย็นจะมีรถมารับแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลย Thank you Thank you จะบอกว่ารถแท็กซี่นี่นะคะ เขาเป็นสายซิ่งนะคะทุกคน เปิดประทุนด้วยนะอันนี้ดูดิ มีท้องฟ้าด้วย ชมวิวได้ด้วยค่ะ นี่นั่งได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนนะคะกำลังดี ลุย แขนระวัง